สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองกับคุณพ่อบุญมีนะคะ อยากทราบว่าศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองแห่งนี้เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไรคะ
จริงๆศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองของบ้านปะอาวนี่มันเป็นงานสืบทอด กันมาจากบรรพบุรุษนั่นแหละจากรุ่นสู่รุ่น จนจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นรุ่นที่หก ที่ที่เราทำงานแล้วก็สืบทอดกันมา จากจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้มันก็เป็นงานที่เราทำนี่ก็ทำแบบดั้งเดิม แม้แต่ทุกวันนี้เราก็ยังทำวิธีการทำก็คือทำแบบดั้งเดิม มันจะมีวิธีการก็คือเราทำงานแบบเขาเรียกว่าวิธีการหล่อโลหะแบบโบราณหรือว่า หล่อแบบขี้ผึ้งหาย ที่บ้านเรานี่ใช้ขี้ผึ้งเป็นแม่แบบ แต่บางบางบางส่วนเขาก็ใช้มันก็จริงๆแล้วมันก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าลักษณะการทำถ้าเป็นของอุตสาหกรรมนี่เขาจะใช้พวกปูนพลาสเตอร์มาหุ้มมากบดินแทนดิน แต่ของบ้านปะอาวนี่ใช้ดินเป็นเป็นแบบแล้วก็หุ้ม โอบเบ้าโอบอะไรพวกนี้ก็ใช้ดินกัน สำหรับวิธีการทำนี่เราก็ทำแบบถ้าจะเป็นกระดิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะใช้ดินโพนที่เราตามเอามาตามทุ่งนา ก็จะใช้ดินสองส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนเอามาตำผสมกัน พอเสร็จแล้วก็จะมาปั้นหุ่นต้นแบบ หุ่นต้นแบบไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่เราจะปั้นให้มันคล้ายคลึงไว้ก่อน หลังจากที่เราปั้นเสร็จเราก็จะนำแม่พิมพ์พวกนี้ไปตากแดดให้แห้งพอมันแห้งเสร็จแล้วก็เอามากลึงขึ้นรูปที่เราต้องการ พอเรากลึงเสร็จเราก็จะเอาขี้ผึ้งนี้มารีดให้เป็นเส้นๆ เส้นเสร็จเป็นเส้นแล้วก็มาพันแม่พิมพ์ที่เรากลึงเสร็จนั่น พอเราพันเสร็จแล้วเขาก็จะไปอ่างไฟแล้วก็บีบผิวเส้นขี้ผึ้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน พอเสร็จแล้วก็จะมากลึงผิว ให้เนียนให้เรียบ หลังจากที่เรากลึงเสร็จเขาก็จะพิมพ์ลายหรือว่าปั๊มลายลงบนชิ้นงานหรือว่าผิวขี้ผึ้งชิ้นงานนั่นแหละ พอเสร็จแล้วถ้าเป็นกระดิ่งเขาก็จะมาติดหู พอติดหูติด หูเสร็จเขาจะติดชนวนหรือว่า เป็นรูเทนั่นแหละ พอติดชนวนเสร็จเขาก็จะหุ้มด้วยดินละเอียด หุ้มด้วยดินละเอียดตัวนี้เขาจะไม่ได้ตากแดดเขาจะเอาไว้ในร่มหนึ่งวันหนึ่งคืน พอมันแห้งดีแล้วเขาก็จะเอาดินโคลนเหมือนเดิมนั่นแหละก็มานวดผสมแกบ ก็ใช้ดินสองส่วนแกบหนึ่งส่วนนวดให้เข้ากันแล้วก็มาโอบเข้าเบ้าแล้วก็นำแม่พิมพ์ที่เราโอบเสร็จนี่ไปตาก อย่างที่กำลังตากนะ อันนี้เขาจะตากอยู่ประมาณสี่ห้าวันหรือจนกว่าจะแห้งพอมันแห้งเสร็จแล้วเขาก็จะเตรียมแล้วนะเห็นไหมเขาจะเตรียมเอาไปเข้าเตาเผาแล้วพรุ่งนี้ก็จะเผาแล้ว เผาไล่ขี้ผึ้งออกให้หมด เนี่ยที่ว่าวิธีการหล่อแบบขี้ผึ้งไหก็คือไล่เผาไล่ขี้ผึ้งออกให้หมด พอเราเผาใช้เวลาประมาณเผาประมาณสามชั่วโมง แล้วก็ทองเหลืองนี่เราก็จะหลอมไปพร้อมๆกันสามชั่วโมง หลังจากที่แม่พิมพ์มันสุกดีแล้วเขาจะคีบลงมา ตั้งเรียงเรียงกันไว้ตรงหน้าเตาหลอม น้ำทอง เสร็จแล้วเขาจะตักน้ำทองนั้นเทลงไปใส่แม่พิมพ์ที่เราเผาเสร็จ เทจนกว่าจะครบจำนวนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาที พอเสร็จแล้วก็จะแกะออกจากแม่พิมพ์แกะแบบออกทุบดินออก ต้องปล่อยให้เย็นเสร็จแล้วก็มาตัดชนวนแล้วก็เอาดินชั้นในออกเขาจะมากลึงมาขัดเงาให้มัน วาวแล้วก็ส่งลูกค้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณสิบสามขั้นตอน สิบสามขั้นตอนโดยย่อๆเลย ถ้าจะคิดไล่เอาหมดทุกขั้นตอนก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าขั้นตอน แต่นี้เราเอาเฉพาะที่มันสำคัญสำคัญ
ค่ะ ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่มีส่วนร่วมในงานหัตถกรรมทองเหลืองอย่างไรบ้างคะ
ในการส่วนร่วมนี่มันก็ แต่ก่อนนี้เขาก็ทำจริงๆนั่นแหละทำเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นหัตถกรรมครัวเรือนทำทุกทุกครัวเรือน แต่มาปัจจุบันนี้มันเป็นอาชีพที่ ขั้นตอนมันเยอะแล้วก็ลูกลูกหลานๆเขาก็ คือมาทำงานพวกนี้แล้วมันไม่ทันใช้ทันกินเขาก็เลยต้องไปทำงานเปลี่ยนอาชีพใหม่ มันก็เลยเหลือเฉพาะกลุ่มของพ่อนี่คนกลุ่มเดียว ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ถามว่ามีส่วนร่วมมันก็มีของกลุ่มเรานี่ก็จะมีส่วนร่วมก็ ก็คือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนเวลานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือว่ามหาลัยต่างๆหรือว่ากลุ่มแม่บ้านอะไรพวกนี้เข้ามาศึกษาดูงานเขาก็สามารถ ส่งข้อมูลมาแล้วก็ ขอดูขอศึกษาดูงานนี้เราก็เปิดโอกาสให้เข้ามาเที่ยวมาชมได้
ค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอย่างไรบ้างคะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งศูนย์จนถึงปัจจุบัน
แต่ก่อนจริงๆเขาจะทำผลิตภัณฑ์อยู่แค่สามสี่อย่างแค่นั้นแหละแต่ปัจจุบันนี้เราทำเป็นพันอย่างแล้ว เพราะว่าเราทำตามออเดอร์ตามสั่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีลูกค้าต้องการ เขาจะเอาตัวอย่างมาให้ดูหรือไม่ก็เป็นรูปภาพมาเราก็สามารถทำตามสั่งได้ ก็ก็จะเป็นงานที่พูดง่ายๆก็คือทำตามออเดอร์นั่นแหละ
ค่ะแล้วในมุมมองของชาวบ้านคะในงานหัตถกรรมทองเหลืองช่วยสร้างรายได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าเกิดในมุมมองนี้จริงๆแล้วมันก็มีส่วนได้ก็คือ อ่า อ่าพูดง่ายๆก็คือสมัยก่อนจริงๆสมัยก่อนหมายถึงว่าตั้งตั้งตั้งแต่ก่อนโควิดนี่ อ่านักท่องเที่ยวนี่เขาจะเข้ามาเที่ยวบ้านปะอาวเยอะพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติทีนี้เวลาเข้ามานี่เขาต้องมาที่บ้านเราเขาก็ต้องหิวน้ำหิวอะไรพวกนี้เขาก็มีกาแฟอะไรมาขายให้นักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้มันก็เงียบเนาะเพราะว่ามัน หลังจากโควิดมามันก็เงียบมาตลอด มันก็เลยเพิ่มเพิ่มมูลค่าอะไรไม่ได้ก็อยู่กันแบบ มาปัจจุบันนี้มันก็จะไม่ค่อยมีรายได้แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีคนเข้ามาเที่ยว แต่พ่อก็ทำตามออเดอร์อยู่มันมีออเดอร์พอได้ทำอยู่
มีความยากลำบากหรืออุปสรรคอะไรบ้างคะในการทำงานหัตถกรรมทองเหลือง
อ่าจริงๆแล้วที่ที่พ่อทำมานี่มันถามว่ามีงานมีอุปสรรคเยอะไหม เพราะเราทำจริงๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกถามว่าตลาดการค้าการขายนี่มันจะลำบากหน่อยเพราะว่า สินค้าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยถ้าเราไปวางขายตาม ห้างร้านต่างๆมันมันก็จะไม่ไม่ค่อยได้ขายเหมือนกับของชิ้นงานของอื่นๆแต่ถ้าเข้ามาเห็นที่ทำอยู่ที่บ้านปะอาวนี่เขาก็จะซื้อได้โดยที่ไม่ได้ต่อรองราคา แต่ถ้าไปวางขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้านี่เขาก็เดินผ่าน เขาเห็นราคาแล้วเขาก็ไม่กล้าถามแล้ว เพราะว่าเขาไม่รู้จักที่ไปที่มาของมันนะ แต่คนส่วนใหญ่เขาคนที่เขารู้นี่เขาจะมันเขาจะนิยมที่เขานิยมชอบก็คือเป็นงานฝีมือ คืองานชิ้นเดียวนั่นแหละ คำว่าชิ้นเดียวก็คืองานที่เราทำนี้ทำเสร็จเราก็ทุบแบบมันทิ้งไป มีคนมาสั่งใหม่ก็ต้องปั้นใหม่อีก พูดง่ายๆคือใครได้ชิ้นงานของบ้านปะอาวไปก็คุยได้เลยว่ามีชิ้นเดียวในโลก เพราะฉะนั้นคนที่จะมาซื้อเราต้องบอกให้เขาฟังพูดรายละเอียดให้เขาฟัง เขาถึงจะสนใจงานพวกนี้ ถ้าไปวางขายตามโรงแรมต่างๆนี่ ถ้าเราไปในงานโอท็อปหรืออะไรพวกนี้เราต้องอธิบายให้เขาฟังมันมันจะได้ขายดีมาก แต่ถ้าวางไว้เฉยๆไม่ต้องพูดอะไรนี่มันรับรองไม่ได้ขาย ก็จะประมาณนี้
ค่ะอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรียนรู้หรืออยากต่อยอดภูมิปัญญาทองเหลืองของชุมชนบ้างไหมคะ
ก็อยากจะฝากลูกหลานนั่นแหละเพราะว่างานพวกนี้มันเป็นวัฒนธรรมของชุมชนเราเขาเรียกว่า อ่าเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานก็คือ ถ้าเราจะไม่ทำคนที่เขาอยากจะได้ชิ้นงานของบ้านปะอาวนี้มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่างานส่วนใหญ่นี้ ลูกค้าที่ทำที่ที่สั่งทำนี่ก็คือเป็นวัด มากกว่า เพราะว่าวัดเราเขาจะมาสั่งกระดิ่งเวลาเขาสร้างโบสถ์วิหารสร้างศาลาการประเรียนหอระฆังอะไรพวกนี้ เขาก็จะมาเอากระดิ่งไปแขวนตามชายคาโบสถ์วิหารหรือว่าศาลาการประเรียน แม้กระทั่งระฆังใบใหญ่ที่พ่อทำนี่นะเขาก็จะเอาเขาก็จะมาสั่ง แต่มาสั่งนี่ไม่ใช่ว่าพระมาสั่งเนี่ยก็มีญาติโยมที่เขามีศรัทธา ทีนี้ลูกหลานที่สนใจงานพวกนี้ถ้าไม่ต้องการทำกระดิ่งไม่ต้องทำแบบที่พ่อทำนี่ มันก็สามารถพลิกแพลงได้ก็หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบอะไรต่างๆที่ คนนิยมสนใจวัยรุ่นเขาสนใจเรียกรูปแบบไหนเป็นพวกตุ๊กตาหรือว่าเป็นพวก อะไรพวกนี้เราสามารถใช้ขี้ผึ้งเป็นทำเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ ก็เราก็สามารถมาเทเป็นทองเหลืองได้ พอเราทำออกมาเสร็จมันก็จะเป็นภูมิปัญญาของช่างแต่ละคนหรือว่าน้องๆนี่สนใจลองทำดูก็สามารถทำได้หล่อได้เหมือนกัน ก็นี่แหละสิ่งที่เราจะต่อยอดได้ก็ประมาณนี้
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงบุญมีนะคะ
อืม
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ะ
อันนี้คือหยังเกาะคะ
อันพิมพ์กับพวน เฮ็ดพิมพ์มัน นี่เดี๋ยวพิมพ์มันเฮาเป็นหน่วยจั่งซี้ นี่ เอามาพัน มาพันแล้วเราก็มาติดลายอีกเทื่อหนึ่งนี่แม่ยายสิพันให้เบิ่ง อืม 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 พันรอบแล้วก็มาติดลาย ติดลายแล้วก็ไปติดหูติดนู่น ติดจั่งซี้นะ ติดหูติดชนวนเอาดินละเอียดหุ้มอีกเทื่อหนึ่ง นี่ อืม
เอาเลยค่ะ
นี่ค่ะ พัน พันแล้วก็ติดลายแล้วก็ไปติดหูติดชนวน แล้วก็ดินละเอียดหุ้มอีกเทื่อหนึ่ง หุ้มแล้วก็ไปเข้าเบ้า เบ้าหนึ่งประมาณสามสิบกว่าหน่วย ครับ หุ้มแล้วก็ไป อั่น เอาดินแกบไปหุ้มอีกเทื่อหนึ่งเตรียมเผาค่ะ